สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่บ้านอเมริกาพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในโรงแรมเดเวนพอร์ตนะคะ
That whole bunch.
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Davenport Hotel นะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะคะ
I don't don't remember square dancing here, but I
บรรยากาศที่นี่ก็สวยหรูนะคะ เป็นโรงแรมเก่าแก่ในเมืองสโปแคนค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศห้องโถงด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทุกคนเดินลงไปชั้นล่างนะคะ เราไปดูว่าข้างล่างเขามีอะไรนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะที่อยู่ชั้นล่างของโรงแรมนะคะ อยู่ตรงประตูทางเข้าเลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับคู่รักนะคะที่มานัดนะคะเดทกันแล้วก็มารับทานอาหารกลางวันหรือตอนเย็นก็ได้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะคุณผู้ชม ปกติแล้วห้องนี้นะคะ ช่วงคริสต์มาสจะมีต้นคริสต์มาสที่สวยมากๆเลยค่ะ อิงเองก็จะมารับทานอาหารที่นี่ในช่วงวันพิเศษเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะตู้ที่โชว์สิ่งของต่างๆนะคะ ไว้ให้ลูกค้านะคะ ให้แขกที่เข้ามาพักที่นี่หรือว่าแขกที่มาเยือนนะคะ ได้รับชมค่ะ นี่คุณพ่อบ้านพี่หนิงก็กำลังดู ตอนนี้พี่หนิงก็จะพาทุกคนมาชมห้องบอลรูมนะคะ ที่สำหรับเต้นรำนะคะ เราก็จะมาเต้นรำกันที่นี่นะคะ เวลามีงานบอลงานจัดเลี้ยงนะคะ เราก็จะมาเต้นรำกันที่นี่ค่ะนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นฟลอร์นะคะ มีฟลอร์สำหรับเต้นรำด้วยค่ะ คุณผู้ชม ชำเรียงเพดานสวยมากๆเลยค่ะเป็นโทนห้องสีขาวครีม คลาสสิกมากค่ะ ก็อยู่กลางฟลอร์นะคะ นี่เป็นฟลอร์เต้นรำในโรงแรมดาวเวนพอร์ตค่ะทุกคนนะคะ เป็นฟลอร์ที่ไม่ใหญ่มากค่ะ เขาเขาจะไว้จัดงานเวลาที่เรามีงานเต้นรำนะคะ ของกลุ่มเล็กๆนะคะคุณผู้ชม แต่ก็หรูหราดีมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนคุณสามีพี่หนิงก็มาเต้นรำที่นี่นะคะ แล้วก็มาให้จังหวะเต้นรำที่นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่หนิงดีใจที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาในห้องฟลอร์เต้นรำนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ มีการเต้นรำแต่ว่าก็ได้บรรยากาศค่ะได้ feel ค่ะทุกคนบรรยากาศสวยงามค่ะ บรรยากาศชั้นบนของโรงแรมค่ะ นี่เรามาทานอาหารกลางวันกันค่ะคุณผู้ชม อาหารอร่อยมากค่ะ โรงแรมนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เก่าแก่มากๆในเมืองสโปแคนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทุกท่านเดินลงไปชมด้านล่างนะคะ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้าง พี่กับสามีก็จะมาที่นี่ประมาณปีหนึ่งสองสามครั้งค่ะ เราไม่ได้มาบ่อยมากเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่า เราจะมาเฉพาะในช่วงวันสำคัญสำคัญของเรานะคะ เราก็จะมา ทานข้าวเย็นบ้างแล้วก็อาหารกลางวันบ้างค่ะ โคมไฟนี้ก็เก่าแก่มากเลยนะคุณผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ พี่หนิงอยู่กับคุณสามีพี่หนิงนะคะ คุณแจ็คที่รัก say hi to everyone สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดีมากๆเลยทุกคนปะเราไปเดินนะคะ ไปเดินชมนะคะ วันนี้ก็ ออกจากห้องอาหารแล้วนะคะ เรามาทานอาหารกัน เรากำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะพาทุกคน เดินไปดูข้างล่างพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยว มุมนี้ก็สวยค่ะ ถ่ายจากมุมนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาชมด้านล่างด้วยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองสโปแคนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านอเมริกา ในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ